ใกล้ถึงกาลยกพุทธศาสนาแล้ว ตอนนี้เริ่มส่อเค้าว่าภพภูมิและศีลธรรมต่างๆ จะเริ่มย้ายเขตที่อาศัย โดยเฉพาะศีลธรรมของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในเขตกรุงเทพมหานคร ท่านเร่งรีบย้ายกันมาก ผู้ที่มาทำหน้าที่ก็ต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะเป็นด้วยเหตุที่พวกภายในตัวใหญ่ๆกระมังที่เทวดาในเขตกทม ย้ายหนีกันจ้าละวัน ขนาดตึกสูงๆในกทมนี่สูงไม่ถึงเขาเลย และไม่รู้ว่าบริวารเขาจะมีมากมายขนาดไหน ที่สำคัญก็คือไม่มีระบบไหนต้านทานเขาได้ ยกเว้นพระศรีแต่ผู้เดียว คงจะเป็นพวกที่เคยรบแพ้พระศรีมาแต่กาลอดีต หากเทวดารักษากทมย้ายออกไป กทมก็คงจะถึงการวิบัติในไม่ช้า จากศึกภายในแสดงออกมาภายนอก เป็นเรื่องการขัดแย้งในทุกสถาบันทุกระบบ โดยเฉพาะความขัดแย้งในเรื่องคณะสงฆ์ในพุทธศาสนา เราเข้าใจว่าถึงการที่ระบบศีลธรรม เขาจะแยกผู้มีศีลธรรมกับผู้ไม่มีศีลธรรมออกจากกัน จากนั้นระบบเขาก็จะล้างคนไม่ดีออกไป เพื่อยกยอศาสนากันต่อไป ก็เป็นธรรมดาที่ทุกกึ่งกลางศาสนาในศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็จะมีการยกยอศาสนากันครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ที่เชื่อในความดี เชื่อในศีลธรรม ก็ให้เร่งความเพียรกัน และคงจะได้อยู่ทำบารมีต่อไป คนที่ไม่เชื่อเขาก็ต้องเป็นไปตามกรรมแหละ ถึงตอนนั้นก็จะได้รู้ว่าใครดีจริง ใครดีไม่จริง ไม่ต้องสงสัยกันว่าสำนักนี้ดี สำนักนี้ไม่ดี เพราะคนไม่ดีไม่มีศีลธรรมจะไม่มีเหลือ ใครมีอภิญญาสมาบัติระดับไหน ก็จะได้แสดงกันเต็มที่ ครูบาอาจารย์พระมหาโพธิ์ท่านบอกไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในประเทศไทยและในโลก และเราก็สังเกตว่าเหตุการณ์ต่างๆนั้นก็เกิดขึ้นมาตามลำดับ ท่านว่าพระมหาโพธิสัตว์ผู้รับหน้าที่จากพระพุทธเจ้าว่าไว้อย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และท่านจะทำหน้าที่ปรุงศาสนาในวาระต่างๆ คือเป็นผู้ดูแลศาสนาทั้งหมื่นโลกธาตุนั่นเอง พระที่ท่านปฏิบัติเข้มข้น และมีหน้าที่มาทำ ท่านก็เห็นสอดคล้องกันกับเรื่องนี้ และที่เราปฏิบัติอยู่ ศีลธรรมเขาก็สงเคราะห์ให้รู้และเข้าใจ ในทำนองเดียวกันเราก็คอยตรวจสอบการรู้เห็นกับพระผู้ปฏิบัติดีอยู่ตลอดเวลาและเทวดาที่ทำหน้าที่ในระบบศีลธรรมเขาก็จะมาบอกด้วยเช่นกันและหากสิ่งนั้นสำคัญมากๆเขาก็จะมาย้ำเตือนบ่อยส่วนใหญ่ผู้ที่รู้เห็นเรื่องแบบนี้จะเป็นผู้ที่มีหน้าที่มาทำในระบบศาสนาและส่วนมากจะปรารถนาไปเป็นอัญญาสิทธิ์อัญญาธรรมในการอนาคตส่วนท่านที่ไม่มีหน้าที่ก็จะไม่สามารถไปยังรู้รายละเอียดเหล่านี้ได้เนื่องจากระบบศีลธรรมเขาปิดไว้สำหรับผู้ปฏิบัติที่สามารถเป็นที่พึ่งของภพภูมินาคครุฑเทวดาได้แล้วภพภูมินั้นๆเขาก็จะเปิดให้รู้เห็นเหตุการณ์ในวาระต่างๆเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่ได้ถูกต้องที่จริงหน้าที่ก็คือการสงเคราะห์ญาติๆนั่นเองส่วนใหญ่จะทำกันลับๆเพราะต้องปิดบังมารและกรรมวิบากของตนเองที่คอยขัดขวางด้วยสำหรับปู่บุญเหลือนั้นท่านก็ปรารถนาพุทธภูมิแต่บังเอิญว่าในชาตินี้ด้วยกรรมบางอย่างของท่านท่านไปต้องบารมีพระมหาโพธิสัตว์อันดับหนึ่งเข้าระบบศีลธรรมเขาก็เลยตัดบารมีให้ทำแค่นั้นคนส่วนใหญ่ในยุคนี้มีคนไม่ดีไม่มีศีลธรรมจำนวนมากท่านบอกว่าเมื่อถึงเวลาระบบเขาจะกวาดลงนรกหมดแต่คิดอกุศลนี่ก็บันทึกลงบัญชีพญายมแล้วล่ะหากพูดและทำด้วยแล้วไม่ต้องพูดถึงไปได้แค่อบายภูมิสี่เท่านั้นแต่ใครก็ตามที่ทำความดีได้รับการบันทึกในบัญชีบุญหรือบัญชีทองคำของพ่อพระอินทร์ละโลกไปแล้วอย่างน้อยก็ได้ไปสวรรค์แน่นอนเรื่องเวลานั้นท่านไม่ได้บอกวันเวลาไว้แต่บอกแนวทางจากเหตุการณ์ว่าเมื่อเกิดสิ่งหนึ่งก็จะมีเหตุการณ์อื่นๆตามมาเป็นลำดับสำหรับเราเองเชื่อมั่นแน่นอนว่าเหลือเวลาอีกไม่มากและเท่าที่รู้เห็นการเคลื่อนไหวของระบบภพภูมิเข้าใจว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อระบบเขาพร้อม ฝ่ายพญานาคก็เริ่มซ้อนภพภูมิขึ้นมากับฝ่ายพญาครุฑที่เล็งๆกันอยู่ฉะกันเมื่อไหร่โลกก็จะปั่นป่วนอากาศก็จะแปรปรวนวิปริตเป็นต้นนี่ยังไม่รวมถึงฝ่ายพวกยักษ์ที่เข้ามาผสมโรงอีกด้วยเมื่อแปลสภาพออกมาเป็นเหตุการณ์ภายนอกก็จะทำให้โลกสะเทือนวุ่นวายมีการทำลายล้างกันด้วยระบบดินน้ำไฟลมสงครามอุบัติเหตุและโรคระบาดหมายถึงเทวดาสำคัญหกองค์ในแต่ละด้านเขาเริ่มทำงานล้างระบบจากภายในออกมาสู่ภายนอกที่เรากังวลที่สุดก็คือ กลัวว่านิวเคลียร์จะลง และน้ำจะท่วมใหญ่ เพราะเคยได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ และก็เคยรู้เห็นจากการปฏิบัติของตัวเองมาด้วยส่วนหนึ่ง ก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้เรามีเวลาทำหน้าที่ในส่วนที่ปรารถนาจะมาทำให้ลุล่วงไปเสียก่อน แค่สงเคราะห์ญาติญาติของแต่ละคนได้ นี่ก็ถือว่าบุญโขแล้ว ลองมองไปรอบๆสิว่า แต่ละท่านน่ะ สามารถสงเคราะห์ญาติของตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน แล้วไหนจะกรรมวิบากของตัวเองอีก ไม่ง่ายเลย นี่ไม่นับถึงญาติที่อยู่ต่างภพภูมิ ที่เราไม่รู้และสื่อสารกันไม่ได้อีกมหาศาล เราเองก็ต้องทำใจเหมือนกัน หากญาติญาติคนใดที่ไม่ค่อยสนใจในบุญกุศล ก็ต้องปล่อยเข้าไป ถือว่ากรรมวิบากเขายังมีมาก ก็ต้องปล่อยเขาไปตามกรรม ภพชาติใดที่เราปฏิบัติถึงความดี ก็ค่อยสงเคราะห์เขา เรื่องชะตากรรมของโลกนั้น ขึ้นอยู่กับว่า พระมหาโพธิสัตว์ ท่านจะเมตตาค้ำจุนได้มากขนาดไหน ก่อนหน้านี้ท่านค้ำจุนมามากแล้ว แต่เมื่อเหล่ามนุษย์ทำบาปเวรกันมากขึ้น และไม่เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันมากขึ้น ก็ป่วยการที่จะค้ำจุนอีกต่อไป เพราะไม่สามารถโปรดสัตว์เหล่านั้นได้ ที่จริงพระโพธิสัตว์ที่ลงมาทำหน้าที่ค้ำจุนพุทธศาสนานั้น มีเพียงสามองค์ ส่วนองค์อื่นๆ ท่านก็ลงมาทำบารมีเพิ่มเติมเท่านั้น ท่านไม่มีหน้าที่โดยตรง แต่พ่อพระอินทร์ท่านก็คอยสงเคราะห์ในการทำบารมีอยู่ตลอด ที่จริงมีสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องสอดคล้องกันอย่างเช่น กทมนี่ก็ถึงกาลเวลาที่พระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ท่านจะต้องย้ายที่อยู่ เนื่องจากเมื่อท่านสถิตอยู่ในเมืองใดเมืองหนึ่ง ครบสองร้อยปี ท่านก็จะย้ายที่ เมื่อพระแก้วมรกตย้ายที่อยู่ บรรดาพระอื่นๆก็ต้องย้ายตามเป็นธรรมดา เทวดาทุกฝ่ายเขาก็ย้ายตามพระไปด้วย และเมื่อพระศักดิ์สิทธิ์และเทวดาเขาย้ายไป ฝ่ายยักษ์หรือมารทุกรูปแบบก็เข้ามาครอบงำคนในบ้านเมืองนั้น ซึ่งคนที่เขาเข้าครอบงำเชื้อจิตวิญญาณเดิม ก็อาจจะเป็นลูกหลานของยักษ์มารเหล่านั้นเอง บรรดายักษ์หรือมารพวกนี้เป็นคนละพวกกับยักษ์ฝ่ายท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งท่านเป็นฝ่ายรักษาพระศาสนา